วันนี้ขอนำเสนอนะครับน้าเคราเพย์บอยร้อยรัก รู้หรือไม่ว่าบุคคลที่ท่านเห็นดังต่อไปนี้นะครับ คือนักแจกบ๊วยที่เรียกได้ว่าระดับประเทศนะครับ เขาไปไหนไปเยือนถิ่นไหนนะฮะก็จะแจกบ๊วยเป็นประจำนะครับ อย่างเช่น ถ้าโดนแกแดกแกก็จะแจกบ๊วยคนนั้นนะฮะไล่แจกไปเรื่อยนะครับ บางทีต้องกินบ๊วยเองนะครับเพราะโดนเขานะฮะก็ว่ากันไปนะครับ สนุกสนานกันไปนะฮะสำหรับนักเขานะครับ ก็รู้จักกันดีสนิทกันดีนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาโชว์สเต็ปการขับขี่คาวาซากิวิกเตอร์แบบเทพๆเลยนะครับ ที่สนามบุรีรัมย์1000 เมตร ถ้าชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พร้อมไหม พร้อมนะ เออ
ของทีมพลังใบ มาแล้วครับน้าเคราครับ บอกเลยครับ สำหรับผู้แข่งขันครับ มาเลยมาเลยครับไม่ต้องไปครับได้ทุกรถครับ
เพย์บอยร้อยละ
ไอ้ลืมเปิดก๊อกน้ำมัน ลืมเปิดก๊อกน้ำมัน
A few moments later.
เป็นไงบ้างนะครับสำหรับสเต็ปการขี่ของน้าเคราเพย์บอยร้อยรักนะครับนักแจกบ๊วยอันดับต้นๆของประเทศนี้เลยนะครับบ๊วยไหมจ๊ะโอ้โหแจกทุกทริปเลยนะครับสำหรับน้าเครานะฮะก็ถ้าชอบคลิปสไตล์นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้าเคราเพย์บอยร้อยรักกันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ